ชาวราศีมังกรนะคะ เป็นอีกหนึ่งราศีที่จะมีโชคจากความฝัน สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโหราวิวัฒน์
สวัสดีครับ โหราวิวัฒน์ครับ
อาจารย์แอนค่ะ
อาจารย์จมื่นครับ
5 ราศีดวงดีมีโชคประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2565 ค่ะ
ครับ
มาดูกันหน่อยว่าในวันที่ 1 ธันวาคมนี้ ราศีใดบ้าง ดวงดีโดดเด่นมีโชคประจำงวดนี้ค่ะ
ครับ
ก่อนรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามค่ะ
ครับ
ตอนนี้ช่อง YouTube ของเรามีกดขอบคุณด้วยนะคะ เพื่อสนับสนุนทีมงานเป็นกำลังใจให้กับพวกเราค่ะ
ครับ
ปุ่มขอบคุณจะเป็นรูปหัวใจด้านล่างนี้กดกันได้เลยนะจ๊ะ เริ่มต้นที่ราศีแรกค่ะชาวราศีกุม
ครับ ครับ
ชาวราศีกุมมีเกณฑ์ที่จะมีโชคจากเลขใกล้ๆตัวค่ะ
อืม
รวมถึงเลขจากคนใกล้ตัวด้วยนะคะ และชาวราศีกุมมีเกณฑ์ที่จะมีโชคจากเลขการเดินทาง โดยเฉพาะการเดินทางร่วมกับครอบครัวค่ะ
อืม ครับ อย่างเลขใกล้ตัวเลขใกล้ตัวไม่เจาะจงว่าต้องเป็นเลขเฉพาะตัวชาวราศีกุม เอาง่ายๆ เดินผ่านแผงไหน <laughs> คว้าถึงก็ถือว่าใกล้ตัวเหมือนกัน
อ๋อ
<laughs> รวมถึงให้คนใกล้ๆตัวคว้าให้ก็เป็นโชคเป็นลาภได้เหมือนกันนะครับ รวมถึงการเดินทางอย่างที่น้องแอนบอกฮะ เดินทางร่วมกับคนในครอบครัว อันเนี้ยโชคจะไม่ได้เกิดจากตัวเอง แต่คนในครอบครัวจะให้โชค จะมีโชคจากคนในครอบครัวในขณะเดินทางร่วมกันนะครับ
ถือว่าเป็นราศีแรกไปแล้วนะคะ
ครับ
ที่ดวงดีโดดเด่นประจำงวดนี้ มาต่อกันที่ราศีที่2 ค่ะราศีที่2ที่ดวงดีโดดเด่น
ครับผม
มีเกณฑ์ที่จะมีโชคได้แก่ชาวราศีเมษค่ะ
ครับผม
ชาวราศีเมษมีเกณฑ์ที่จะมีโชคจากบริวารที่เจ็บป่วยนะคะ
อืม
หรือว่าเลขที่เกี่ยวข้องกับการสูญเสียค่ะ และชาวราศีเมษมีเกณฑ์ที่จะมีโชคจากเลขบัตรเครดิตเลข ATM จ้า
ครับ โชคจากบริวาร อันนี้รวมได้เลย บริวารที่เจ็บป่วยนะครับ คนไข้ใกล้ตัว ญาติพี่น้อง สัตว์เลี้ยงก็ได้นะครับ ถ้าเจ็บป่วย มีตัวเลขอะไรที่เกี่ยวพัน เราสามารถดึงมาเป็นโชคเป็นลาภเราได้หมดเลย ตัวเลขที่เกี่ยวกับความตายต่างๆนะครับ ความตายการสูญเสียต่างๆ ก็เยอะแยะมากมายนะครับ รถพยาบาล รถมูลนิธิ โรงพยาบาล เลขโลงศพ อายุคนตายนะครับ ถ้าช่วงนี้มีคนรู้จักหรือว่าไม่รู้จักก็แล้วแต่ <laughs> ที่เราไปถักๆไปเฉียดๆเข้านะครับ ชาวราศีเมษก็อาจจะดึงมาเป็นโชคเป็นลาภได้นะครับ สุดท้ายก็คือเลขที่เกี่ยวกับบัตรเครดิตบัตร ATM นะครับ ต้องเน้นว่าเป็นบัตรของตัวเองนะฮะ เพราะฉะนั้นชาวราศีเมษมีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากบัตรเครดิตและบัตร ATM ตัวบัตรนั่นแหละ ตัวบัตรนั่นแหละ ตัวเลขที่อยู่ในบัตรนั่นแหละนะฮะ
จังหวะนี้ไม่ต้องถ่าย inbox มาว่าเลขนี้จะมีโชคหรือเปล่าคะ
<laughs>
ถ่ายหน้าบัตรมาเจอมิจฉาชีพเด้อ
เดี๋ยวจะมีมิตร <laughs>
เออ
เดี๋ยวมิตร
เจอมิตรแท้
ครับ
ราศีที่3ค่ะที่จะมีโชคได้แก่ชาวราศีมังกรค่ะชาวราศีมังกรนะคะเป็นอีกหนึ่งราศีที่จะมีโชคจากความฝัน
ครับผม ครับผม ครับ
ความฝันของคนใกล้ตัวด้วยนะคะแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะมีโชคกับเจ้าที่เจ้าทางที่อยู่อาศัยหรือธนบัตรขวัญถุงค่ะ
อืม ครับ ใช่ กรณีความฝันของคนใกล้ตัว ต้องเน้นก่อนว่าไม่ใช่ความฝันของตัวเอง ชาวราศีมังกรรอบเนี้ย ถ้าตัวเองฝันนะมันจะเป็นฝันหลอก
อืม อืม
มันจะเป็นฝันแบบลวงตัวเอง
อืม
อาจจะกินเยอะหรืออะไรก็ว่าไปนะฮะแต่ถ้าเป็นคนใกล้ตัวอันเนี้ยฝันแม่นฝันตรงฝันใช่นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์การไหว้ขอพระภูมิเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านรวมถึงคุณพ่อคุณแม่
<chuckles> อืม
นะครับขอพรคุณพ่อคุณแม่หรือ
อืม
นะคุณพ่อคุณแม่ดึงให้ซะหน่อยนะอะไรนะอะไรเงี้ยก็มีเกณฑ์ได้นะครับ สุดท้ายก็คือธนบัตรขวัญถุงอันนี้ชัดเจนเลยต้องเป็นธนบัตรขวัญถุงเท่านั้น
โหแล้วปกติขวัญถุงไว้30,000น่ะ
ก็ให้หมดเลย 30,000
ไม่รู้จะเลือกเลขอะไรดีเลย <laughs>
เอาหน้ากับหลัง เอาประกบหน้ากับหลัง
ราศีที่4ที่จะมีโชคนะคะได้แก่ชาวราศีสิงห์ค่ะชาวราศีสิงห์มีเกณฑ์ที่จะมีโชคจากคนรัก
ครับ ครับ อืม
มีเกณฑ์ที่จะมีโชคจากคนทางไกลค่ะหรือว่า
อืมครับ
เลขที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางนะคะ
ครับ
หรือเลขที่เห็นเด่นชัดในที่ทำงานค่ะ
สิงห์เนี่ยจะค่อนข้างพิเศษอยู่อย่างหนึ่งนะครับอย่างแรกเลยมีโชคจากคนรัก
อืม
นั่นหมายความว่าคนรักน่ะจะนำโชคนำลาภมาให้
อืม
คนรักจะเอาโชคมาให้ในกรณี
อืม
ยกตัวอย่างไม่ใช่ว่าคนรัก ซื้อลอตเตอรี่แล้วเอามาให้ชาวราศีสิงห์แล้วชาวราศีสิงห์มีโชคมันจะไม่ใช่อย่างนั้นมันจะกลายเป็นว่าคนรักซื้อลอตเตอรี่แล้วเขาถูกลอตเตอรี่แล้วเขาให้คนราศีสิงห์
อืม อืม อ้าวด
ถ้าในกรณีแบบนี้คือได้แน่ๆ
ี อืม
นะครับส่วนกรณีของจากคนทางไกลนะครับอันนี้ชัดเจนนะครับคนทางไกลอาจจะรวมถึงคนรักก็ได้นะครับคนที่มาจากในที่ไกลๆจะนำโชคนำลาภนำเรื่องดีๆนำข่าวดีนำของดีมาฝากนะครับชาวราศีสิงห์ก็จะได้แบบนี้แล้วก็การเดินทางของชาวราศีสิงห์ทั้งใกล้ทั้งไกลมีโอกาสเกิดโชคเกิดลาภได้หมดแต่จะไม่ใช่โชคที่เกี่ยวกับการเสี่ยง
อืม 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 อืม
แต่เป็นโชคลาภในรูปแบบอื่น
อืม
ข่าวดีเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับการเงินเกี่ยวกับการเจรจาการตกลงเซ็นสัญญาอะไรก็ได้ นะครับ
อืมมีการเดินทางแล้วเกิดข่าวดีแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับ สุดท้ายที่บอกว่าพิเศษคือ ตัวเลขที่เห็นได้ชัด จากที่ทำงาน
อืมและราศีที่5ค่ะได้แก่ชาวราศีธนูค่ะชาวราศีธนูนะคะมีเกณฑ์จะมีโชคจากการเดินทางค่ะโชคจากเพื่อนร่วมงานและโชคจากบริวารค่ะเป็นบริวารนอกบ้านด้วยนะคะที่อายุน้อยกว่าจ้า
ครับผม โอเค กรณีของการเดินทาง จะค่อนข้างแมทกับเพื่อนร่วมงานโดยเฉพาะชาวราศีธนูที่เดินทาง
อืม
ร่วมกับเพื่อนร่วมงานอันนี้มีโชคมีลาภชัดเจนมีเกณฑ์ทั้งตัวเองและเพื่อนร่วมงานที่จะมีโชคร่วมกัน
อืม อืม อืม
นะครับส่วนกรณีของ บริวารหรือว่าเพื่อนร่วมงานที่อายุน้อยกว่า อันนี้ก็เหมือนกันยิ่งถ้าเดินทางกับบริวารที่อายุน้อยกว่าโชคลาภยิ่งชัดเจน นะครับแต่ในอีกมุมหนึ่งถ้าบริวารหรือว่าเพื่อนร่วมงานที่อายุน้อยกว่าเขาเดินทางแล้วเราไม่ได้เดินทางมันก็เข้าเกณฑ์เหมือนกันเขาก็มีเกณฑ์นำโชคนำลาภมาให้เราได้เหมือนกัน
และอีก7ราศีนะคะจะมีโชคจากอะไรก็ไปต่อกันได้เลยจ้ะ
ครับผม ครับ
ราศีพฤษภค่ะมีเกณฑ์ที่จะมีโชคจากเลขเก่านะคะมีเกณฑ์ที่จะมีโชคที่ถูกยัดเยียดค่ะ
อืม อ่า
และโชคจากความฝันของผู้ใหญ่ค่ะ
ครับผม ราศีมิถุนนะครับจะมีโชคแบบลับๆแอบๆหลบๆนะครับแบบไม่เปิดเผยนะครับแล้วก็มีโชคจากคนทางไกล คือคนทางไกลให้โชคล่ะนะครับแล้วก็โชคที่ได้พ่วงจากคนอื่น เป็น คนอื่นได้โชคแล้วเราแถมกับเขามานะฮะ
โชคฝากแทง
อืม
<chuckles> ราศีกรกฎนะคะมีเกณฑ์ที่จะเสียเงินค่ะโดยเฉพาะการเสียเงินในที่ทำงานนะคะพอเสียเงินไปแล้วเนี่ยคุณจะมีโชคตามมาในภายหลังค่ะและราศีกรกฎนะคะมีเกณฑ์ที่จะมีโชคจากเลขที่เกี่ยวข้องกับความตาย
อืม ครับ อืม
ตามสื่อต่างๆค่ะ
ต้องเน้นนะว่าความตายที่เห็นตามสื่อต่างๆนะครับ ต่อมาก็จะเป็นชาวราศีกันนะครับชาวราศีกันจะมีโชคมีลาภจากสัตว์เลี้ยง ตัวเลขความตายความเสียหายต่างๆนะครับและความฝันของบุคคลอื่น ครับ
ราศีตุลค่ะมีเกณฑ์ที่จะมีโชคจากคนรักค่ะมีเกณฑ์ที่จะมีโชคร่วมกับคนอื่น
อืม
และราศีตุลเป็นอีกหนึ่งราศีที่คนอายุน้อยจะให้โชคค่ะ
ครับผม ต่อมาเป็นราศีพิจิกนะครับราศีพิจิกอันนี้ชัดเจน มีโชคจากเลขป้ายแดงต่างๆนะเลขความเสียหายเลขอุบัติเหตุต่างๆนะครับแล้วก็เลขที่เกี่ยวกับคนป่วยเน้นว่าเป็นคนป่วยในบ้านถ้ามีคนป่วยในบ้านแสดงว่ามีเกณฑ์มีโชคนะครับและสุดท้ายก็คือโชคลาภจากความฝันของคนอายุน้อย คนใกล้ตัวอายุน้อยนะฮะ
และปิดท้ายที่ชาวราศีมีนนะคะชาวราศีมีนมีเกณฑ์ที่จะมีโชคแบบลับๆค่ะมีเกณฑ์ที่จะมีโชคไม่เปิดเผย
อืม
โดยเฉพาะโชคที่มาจากเพื่อนค่ะหรือว่าญาติสนิทใกล้ชิดค่ะ
ขออวยพรให้กับทุกๆราศีนะครับขอให้มีโชคมีลาภนะครับในรอบนี้ให้มีทุกๆคนใครที่ได้เข้ามาชมคลิปของโหราวิวัฒน์เรานะครับขอให้มีโชคทุกๆท่านเลยฮะ
ก็ขอให้เดือนธันวานี้นะคะจะส่งท้ายปีแล้วให้ทุกๆราศีได้รับสิ่งดีๆที่ตนเองต้องการค่ะใครมีโชคก็มาคอมเมนต์ด้านใต้นี้ได้เลยนะคะแล้วพบกันใหม่งวดหน้าวันที่
ครับ
16 ธันวาคม 2565 ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ